สวัสดีครับวันนี้มารีวิวรถเหล็กนะครับ นี่ครับ ประตูเปิดได้ปกตินะครับ มีสองคันนะครับ สีขาวกับสีแดงนะครับ เป็นรถเหล็กนะครับ สีขาวกับสีแดงนะครับ อันนี้เป็นเรือนะครับ เป็นเรือเหล็กนะครับ แม้แต่ใบพัดก็ยังเป็นเหล็กนะครับสำเภาเหล็กนะครับ สำเภาเหล็กนะครับลำนี้นะครับ อ่ารถเมื่อกี้คันละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ คันละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ ส่วนเรือนะครับ เรือลำนี้เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีสองลำนะครับ เรือนะครับ อันนี้แบบไม่มีหลังคานะครับ เมื่อกี้ทรงมีหลังคานี้ไม่มีหลังคานะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เรือนะครับ ส่วนนี้หน้ากากนะครับ อ่า หน้ากากครับ เป็นหน้ากากน่าจะเป็น คนป่านะครับ เป็นหน้ากากคนป่านะครับ นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ หน้ากากสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นไก่นะครับ เป็นไก่งานสังกะสีนะครับ เป็นไก่งานสังกะสีนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไก่นะครับ เป็นงานเก่าๆนะครับ งานสังกะสีนะครับ นะครับ ส่วนนี้นะครับ เป็นงานสังกะสีเหมือนกันนะครับ เป็นป้ายสังกะสีนะครับ ป้ายสังกะสีนะครับของ Harley Davidson นะครับ ส่วนอันนี้ก็ Harley Davidson นะครับ ป้ายสังกะสีนะครับ ป้ายสังกะสีนะครับ อ่า นี่ก็ฮาร์เลย์นะครับ อ่า อันนี้ใบละเก้าสิบบาทนะครับ ใบละเก้าสิบบาทนะครับ ใบละเก้าสิบบาท นะครับ ตัวนี้เป็นงานของหลุยนะครับ นะครับ หลุยเอส นะครับ นะครับ อ่า อันนี้แปดสิบบาทนะครับ พร้อมกล่องเนาะ กล่องธรรมดานะครับ กล่องจะเป็นประมาณนี้นะครับ ของหลุยนะครับ นี่ครับ แปดสิบบาทนะครับ ส่วนนี้เป็นภาพ เป็นภาพวาดหนังนะครับ เป็นภาพวาดบนหนังนะครับ เก้าสิบบาทนะครับ เก้าสิบบาทนะครับ นี่ก็เก้าสิบบาทนะครับ เก้าสิบบาท นะครับ อันนี้ภาพละเก้าสิบบาทนะครับ ภาพวาดบนหนังนะครับ มีลายเซ็นเจ้าของภาพด้วยนะครับ มีอยู่ห้าภาพนะครับ ภาพละเก้าสิบบาทนะครับ ภาพละเก้าสิบบาท